วัดพระธาตุดอยเล็ง พร้อมกับพระเจ้าพระสงฆ์สามเณร โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านพระครูสีมาอาชิโต เจ้าอาวาสวัดปันเจิง พร้อมกับศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา จุคูจุคน จุกใหญ่น้อยใจยิง และเด็กละอ่อนเยาวชนคนดีทั้งหลาย ทั่วบ้านทั่วเมือง บัดนี้ได้มาพร้อมเพรียงเวียงนางกันณมณฑลพิธี ประกอบพิธีองค์สามเณรศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา จุกใหญ่น้อยใจยิ่งท่านที่อยู่ณมณฑลพิธีแห่งนี้ ท่านที่อยู่รับชมการถ่ายทอดสดผ่านช่องทางเพจเฟซบุ๊กหรือยูทูบวัดพระธาตุเจ้าแฮก็แล้วกัน ขอได้ ปะระตัง ขะมะตุโน ภันเต มหาเถเร ปะมาเทนะ ทวัง ขะมะตุโน
มังคละวุฒิกถา สวีสว
มืดแล้ว ก็เป็นกาละอันควรหมู่ลูกศิษย์ลูกหา ศรัทธาตังมวลของหลวงปู่ครูบา ลำด้วยแก้วมณีตังแต่ง ตังสี่แจกจตุรา โลกเทวดาแยกตาเสือเสียง โลกโพนินสมศักดิ์แหลมใจ อยู่แก้มเราลมใจ โลกเมฆะไหลเนรดาษพระสาทแก้วแววโยง ของหลัวสูงร้อยจันไม่แข่งขันจันแดงสมุนแวง รักสวาพระสาทแก้วเรียงรายมีเจิงใจ อยากฟ้าเปิงอน งามบนแปลงนางคนปีจักถือจับไปไล่หยาบย้อย นางคนปีจักถือสายสร้อยนางโยงไปหลังงง จักเกิดได้ที่หยอทุกกล่าวแก่โจรสารใน จักเกิดสั่นสนั่นด้วยเมตตา จากกับด้วยเสียงปี นั่นลูกที่เออเธอจักเกิดตกเมือต่างแสง จักเกิดแต่งเครื่องเล่นหลายประการเป็นประมาณ ดังกล่าวมานี้ลูกมา ก็จักที่แห่งตามเสียงสัตตาสำเนียง เกิดต้อง นั้นตัวต้องสากลให้ลูกมา ก็จักนี้แห่งสามเสียงสักตาสามเนียงเกิดต้อง นั้นตัวต้องสากล
สาธุ
เป็นปัญญาทองแม่นางฟ้าขึ้น
บัดนี้เป็นตะวันตก
ของโลกไปย้อน
จบลงไป
สุดยอดเลย
จากหลวงพระบาง
ศาลาเจิญ ศาลาฟ้อนเจิญ ทุกท่านเด้อ ทุกท่าน
ขอบคุณ ขอบคุณ
เรียงกันเข้ามาฮับอันของรางวัลนะครับ
ฟ้อนเจิญนี่นะครับ มาอู้เร็วเนี่ย
อ้าว อาจารย์ก็ขออนุญาตทำกรรม
เอาเลย เต็มที่
ครับ ตอนนี้พระไตรหมด เดี๋ยวจะหลัวเจ้า คณะศรัทธามาเดินกันเด้อ ไปวางคนไหนจะเดินสายเลย เดี๋ยวจะหลัว คนไหนมาบูชาหลัวได้พระองค์หนึ่ง เหรียญหลวงปู่นะ ได้พระองค์หนึ่ง กี่บาทก็ว่าแล้วแต่ตามกำลังศรัทธาเลยเด้อ คนไหนใครได้พระหลวงปู่ไปมาบูชา ต้องการที่บูชาหลวงนี่นะ ได้พระหนึ่งองค์ ทุกที่นะ แจกทุกที่นะ บ่ได้ถือหัวก็เลยเด้อ พระนะ บ่ได้ถือหัวก็เลย ตอนนี้คณะศรัทธาเฮามีเวลา 15 นาทีแล้ว สามรอบ 15 นาที
ครับ หลังจากตี้หลวงพระเดชพระคุณหลวงป้อได้เมตตาจุดธูปเตียนบูชาพระรัตนตรัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้เมตตากราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงป้อ ท่านเจ้าคุณพระโกศัยเจติยารักษ์ องค์ประธานในพิธีได้กลับสู่เถระอาสน์ตี้
ดอกไม้ มวลมี สรรเสริญยิ่งยินดี หมื่นห้อง แอ่นฟ้อนอ้อนดนตรี สลีมิ่งล้านนา เตวดาติดเตต้อง แซ่ซ้องสาธุการเจ้าเอ๋ย
หลวงปู่พระครูบาหลำ วิริโย อดีตเจ้าอาวาสวัดปันเจิง ที่เคารพอย่างสูงยิ่ง มวลเกล้ากระผมทั้งหลาย ซึ่งนำโดยเกล้ากระผมพระโกศัยเจติยารักษ์ รองเจ้าคณะจังหวัด